การเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานเกี่ยวกับไฟฟ้าก็มีความสำคัญนะครับ เพราะจะทำให้เข้าใจในเนื้อหาที่อาจารย์อธิบายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มาเรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อมๆกันครับ ไฟฟ้าคือ พลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปแบบอื่นเพื่อใช้ประโยชน์ เช่น ความร้อน แสงสว่าง การเคลื่อนที่ เกิดขึ้นเมื่อประจุเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้าในหน่วยพื้นที่หน้าตัดในหนึ่งหน่วยเวลา แอมแปร์คือ แอมแปร์หรือแอมป์หน่วยที่ใช้เรียกสำหรับบอกปริมาณของกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวนำหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า โวลต์คือ หน่วยของศักย์ไฟฟ้าที่มีความหมายถึงพลังงานต่อหน่วยประจุของประจุไฟฟ้าตัวหนึ่ง วัตต์คือ หน่วยของพลังงานไฟฟ้า 1 วัตต์มีค่าเท่ากับพลังงาน 1 จูลต่อวินาที หน่วยนี้จะใช้ทั้งในกลศาสตร์และไฟฟ้า กิโลวัตต์คือ หน่วยวัดกำลังไฟฟ้า 1 กิโลวัตต์มีค่าเท่ากับ 1,000 วัตต์ กิโลวัตต์ชั่วโมงคือ หน่วยวัดความสิ้นเปลืองพลังงานที่ถูกใช้ในอัตรา 1,000 วัตต์เป็นเวลา 1 ชั่วโมง เมกะวัตต์คือ หน่วยวัดกำลังไฟฟ้า 1 เมกะวัตต์มีค่าเท่ากับ 1 ล้านวัตต์ การเกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง หรือ blackout คือ การเกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง เนื่องจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าต่างๆ ของระบบไฟฟ้าหลุดออกจากการจ่ายไฟฟ้า สาเหตุจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขัดข้อง เครื่องกำเนิดไฟฟ้าไม่พอจ่ายไฟ เกิดความเสียหายในสายส่งไฟฟ้า ทำให้ต้องตัดวงจรออกจากระบบบางส่วน พื้นที่บางส่วนถูกตัดออกจากระบบไฟฟ้า ทำให้เกิดไฟฟ้าดับบางบริเวณ การเดินเครื่องขึ้นมาในสภาวะที่ไม่มีไฟฟ้าใช้งาน หรือ Black Start คือ การเดินเครื่องขึ้นมาในสภาวะที่ไม่มีไฟฟ้าใช้งาน อาจจะใช้พลังงานเครื่องยนต์ดีเซล หรือพลังงานจากน้ำมาเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เสร็จแล้วใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับระบบไฟฟ้าต่อไป ดังนั้นคำว่า Black Start จะเห็นเมื่อเกิดเหตุการณ์ Blackout ขึ้นในระบบ การเกิดไฟตก หรือ Brownout คือ การเกิดไฟตกอันเป็นผลมาจากหน่วยงานการไฟฟ้า ลดแรงดันในการจ่ายไฟฟ้า การเกิดไฟตกบางครั้งเกิดในช่วงพีคซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงกว่ากำลังการผลิตที่ผลิตได้ ส่วนใหญ่การเกิดไฟตกในลักษณะนี้ มักไม่มีผลต่อผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัย ความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าคือ ความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า ประกอบด้วยความเพียงพอและความมั่นคงในระบบ ความเพียงพอหมายถึง ความสามารถของระบบไฟฟ้าในการจัดส่งพลังงานไฟฟ้า สนองตอบความต้องการของผู้ใช้ไฟได้ตลอดเวลา รวมถึงจัดให้มีการวางแผนการผลิตและหยุดซ่อมโรงไฟฟ้าอย่างเหมาะสม ส่วนความมั่นคงหมายถึง ความสามารถในการจัดการแก้ไขเหตุขัดข้องที่เกิดขึ้นในระบบไฟฟ้าเช่น การเกิดไฟฟ้าลัดวงจร หรือการสูญเสียพลังงานไฟฟ้าฉุกเฉินเช่น มีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หลุดออกจากระบบเป็นต้น ช่วงเวลาที่มีการใช้ไฟฟ้าสูงสุด หรือ Peak Load คือ เวลาที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด มักเกิดในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ช่วงเวลาที่มีการใช้ไฟฟ้าต่ำสุด หรือ Off Load คือ เวลาที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าต่ำสุด มักเกิดในช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา การพยากรณ์ค่าความต้องการพลังงานสูงสุด คือ การพยากรณ์ค่าความต้องการพลังงานสูงสุด และค่าความต้องการพลังงานไฟฟ้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยสมมุติฐานที่สำคัญที่ใช้ในการพยากรณ์คือ อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศหรือ GDP ค่าไฟฟ้าผันแปร หรือค่า FT คือ ค่าไฟฟ้าตามสูตรการปรับค่าไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือค่าไฟฟ้าผันแปร เป็นค่าไฟฟ้าที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นหรือลดลง ตามการเปลี่ยนแปลงของค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง และค่าซื้อไฟฟ้า ตลอดจนค่าใช้จ่ายที่เป็นไปตามนโยบายของภาครัฐ ซึ่งกำกับดูแลโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.ค่าความพร้อมจ่าย หรือค่า AP คือ ต้นทุนคงที่ เช่น ค่าบำรุงรักษาอุปกรณ์ และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง ให้อยู่ในสภาพพร้อมที่จะดำเนินการจ่ายไฟฟ้า ซึ่งจะจ่ายให้กับทุกโรงไฟฟ้า ตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า ค่าพลังงานไฟฟ้า หรือค่า EP คือ ต้นทุนผันแปร เช่น ค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง ที่จ่ายให้กับโรงไฟฟ้าตามหน่วยการผลิตจริง การจัดการด้านการใช้ไฟฟ้า คือ การบริหารการใช้และส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ โคโรนาคือ ปรากฏการเกิดประกายไฟจากการแตกตัวของบรรยากาศ ขณะที่มีกระแสไฟฟ้าไหลตามสายส่ง ซึ่งไม่มีอันตราย สายส่งไฟฟ้าแรงสูงทำหน้าที่ส่งพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้จากโรงงานไฟฟ้าไปยังศูนย์กลางใช้ไฟฟ้าและเชื่อมโยงระบบส่งไฟฟ้าหลายๆระบบเข้าด้วยกันเพื่อส่งพลังงานไฟฟ้าจากระบบหนึ่งไปยังอีกระบบหรือถ่ายเทพลังงานไฟฟ้าระหว่างระบบให้แก่กันในกรณีฉุกเฉินและกรณีที่บางระบบมีช่วงเวลาของการใช้ไฟฟ้าสูงสุดไม่ตรงกัน สถานีไฟฟ้าย่อยหรือ Substation คือ สถานีที่ตั้งอุปกรณ์ตัดตอนไฟฟ้าและอุปกรณ์แปลงแรงดันไฟฟ้าเป็นสถานที่ตั้งอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมการไหลของพลังงานไฟฟ้าเป็นจุดที่เชื่อมโยงระหว่างสายส่งไฟฟ้าจากจุดต่างๆถึงกันและมีอุปกรณ์สำหรับป้องกันระบบติดตั้งไว้เพื่อตัดสายส่งที่มีปัญหาลัดวงจรออกจากการจ่ายไฟฟ้า ลูกถ้วยคือ อุปกรณ์ที่ใช้รองรับสายไฟฟ้าแรงสูงมีคุณสมบัติเป็นฉนวนไฟฟ้าป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลจากตัวนำไปสู่โครงสร้างเสาส่งหรือไหลลงดินโดยลูกถ้วยของกฟผ.ทำจากกระเบื้องเคลือบหรือแก้วมีคุณสมบัติพิเศษคือมีความเป็นฉนวนมากและมีความแข็งแรงทนทาน ลานไกไฟฟ้าคือ ส่วนที่ทำหน้าที่แปลงแรงดันที่ผลิตจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้สูงขึ้นเพื่อส่งต่อไปยังสถานีไฟฟ้าที่อยู่ห่างไกลลดความสูญเสียในระบบซึ่งประกอบไปด้วยหม้อแปลงไฟฟ้ากำลังที่ทำหน้าที่เพิ่มแรงดันและระบบป้องกันไฟฟ้า เครือข่ายสายส่งไฟฟ้าคือ พื้นที่ส่งจ่ายไฟฟ้าสามารถใช้ในความหมายเครือข่ายไฟฟ้าทั้งทวีปเครือข่ายสายส่งระดับภูมิภาคเป็นต้น โครงการเชื่อมโยงระบบเครือข่ายไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียน 10 ประเทศ อาเซียน Power Grid หรือ APG คือ โครงการเชื่อมโยงเครือข่ายไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียน 10 ประเทศได้แก่ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และเวียดนาม